ครับ ครับปั๊มพ่นยา หนึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้จะแถมโอลิงไปด้วยนะครับ โอลิงต้องใส่ทุกครั้งนะครับ เวลาใช้งานครับ ตัวเล็กใส่ตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ตัวใหญ่นะครับ นะฮะแล้วเอาค่อยเอาไปหมุนใส่ ตัวนี้นะครับ ผมจะทำการถอดออกนะครับ ถอดออกแล้วเอาคล้องไว้กับก๊อก เนี่ยฮะ คล้องไว้นะครับ วิธีการใช้งาน ตัวนี้จะเป็นออโต้นะครับ ถ้าปิดก๊อกเวลาเลิกใช้งานจะวนออกสายน้ำวนนะครับ ตัวนี้จะแถมสายน้ำวนหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้น้ำมันเครื่องผมใส่ให้ไปใหม่เรียบร้อยนะฮะ ปั๊มมอเตอร์สามแรงครับ ปั๊มหนึ่งนิ้ว แล้วก็จะแถม ด้ามพ่นให้หนึ่งด้ามครับ หัวทองเหลืองแท้เลยนะครับ ตัวนี้สายพ่นยาหนึ่งร้อยเมตรครับ นะครับ เดี๋ยวจะทำการจัดส่งวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป การใช้งานความแรงให้ ดูอีกทีครับ สวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องพ่นยาสามสูบหกหุ่น อ้าวตัวนี้หนึ่งนิ้วครับ เครื่องพ่นยาหนึ่งนิ้ว มอเตอร์สามแรงครับ ฮิตาชิ ตัวใหญ่เลยครับ ลูกค้าจากชุมพรครับ ตัวนี้จะทำการจัดส่งไปชุมพรครับ จะแถม สายดูดและสายน้ำวนอย่างละหนึ่งเส้นครับ สายพ่นต่างหากครับ ตัวนี้จะเทสให้ลูกค้า ดูครับ ของแกสั่งไว้ก็จะมี ด้ามพ่นและสายพ่นยาครับ เดี๋ยวจะมาลองเทสความแรงดูนะฮะ แก ลูกค้าแกจะเอาไปพ่นทุเรียนครับ ปรับฟูปรับแหลมอยู่ที่ด้ามพ่นเลยครับ จะสูงจะต่ำอยู่ที่ด้ามพ่นอีกทีนะครับ เนี่ยครับ แรงเลยครับ เสียงเงียบด้วยครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ สามแรงนะครับ ฟังเสียงดูครับ เสียงเงียบด้วยครับ รับประกันความแรงเลยครับ ตัวนี้ปั๊ม พ่นหนึ่งนิ้วนะฮะ สนใจสั่งสินค้าได้ครับ อย่างลูกค้าท่านนี้อยู่ชุมพรครับ สั่งเราประกอบครับ รับประกันสินค้าด้วยครับ ตัวนี้ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ มอเตอร์สามแรงปั๊ม หนึ่งนิ้ว สายพ่นยา ร้อยเมตรครับ นะ แถมให้ลูกค้าไปครับ ชุดนี้ครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ ตู่เชียงใหม่ ตู่บริการครับ ฝากไว้ด้วยครับ